มันมาแล้วครับพ่อพี่น้อง มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มาแล้วครับผมน้ำแกงครับผม เบิ่งเพื่อนเนาะ โอ้ขาวภาพภาพครับ มื้อนี้นะครับผมกะเป็นเสาร์วันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองกรกฎาคม เอ้ยยี่สิบสองสิงหานะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ กะมาถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับมาเบิ่งว่า เอ่อ น้ำแกงแรกของปีนะครับผมมาแล้วนะครับผม นี่ครับ ถ่ายให้เบิ่งนะครับอันนี้เป็นคอกควายนะครับคอกควายของเฮานะครับ คอกควายของเฮาที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้กะควายกะย้ายขึ้นไปที่สูงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมไป น่าจะระดับระดับระดับข้อแล้วนะครับผมระดับข้อนะครับเบื้องเบื้องจากที่ที่ พื้นที่ที่มันเหลืออยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็ คืนเดียวนะครับพอดีห้วยมันขาดนะครับ ห้วยมันขาดตรงนั้นนะครับตรงนั้น พอมันขาดน้ำมันเลย ไหลเขานะครับผมคืนเดียวเต็มเต็มเดินนี่เลยนะครับเต็มแกงนี่เลยนะครับผม นี่ขาวภาพๆเลยพ่อพี่น้อง โอ้พอดี สิมาเบิ่งแพงโกลาฟังแปลงแปลงฟังถนนฟังนั่นนะครับผมว่ามันสิเป็นจังไดกะกำลังไหลถ่วมนะครับพอดีมันกำลังลอดทอนี่ไปพ่อพี่น้อง ลอดทอตรงนี้ไปนะครับกำลังลอดขามไปฟังพุ่นนะครับฟังพุ่นกะกำลังสิเห็นเป็นขาวๆนะครับกำลังน้ำกำลังมานะครับมวลน้ำกำลังไหลมาจากด้านบนนะครับไหลมาจากทางเอ่อบลบือบ้านไผ่นะครับเมืองพ้นไหลมาจากทางพุ่นนะครับ คือถ้าฟังเมืองพ้นบ้านไผ่ทางพุ่นน้ำท่วมนะครับผมอ่า ฟังนี่นะครับฟังบ้านผมฟังอำเภอวาปีปทุมนะครับกะ สิท่วมนะครับก็คืออันนี้ตกอยู่นี่แค่คืนเดียวนะครับตกอยู่นี่แค่คืนเดียวแต่ว่าน้ำมวลน้ำเนี่ยมันไหลมาจากข้างบนนะครับไหลมาจากโซนข้างบนนะครับ มันก็เฮ็ดให้ท่วมได้คือกันนะครับผม อ่าพอดีนี่นะครับมาเบิงมาเบิงทีที่เฮาถมไว้นะครับที่ที่เฮาถมไว้ตรงนี้นะครับ ก็มาเบิงว่ามันสิพังมันสิจังไดบ่นะครับตอนนี้ก็เป็นห่วงฝั่งนี้นะครับพี่น้องมันมันกำลังสุดนะครับที่ที่เฮาถมไว้นะครับ ลงทุนถมไว้ หลายเป็นเงินหลายบาทเติบนะครับผม นี่ครับมันกำลังสุดนะครับกะหวังว่ามันจะบ่พังไปนะครับพอดีน้ำน้ำล่มมันพัดน้ำมามาฝั่งนี้นะครับก็คือส่วนที่มันสิรับน้ำไอ้รับรับแรงกระแทกของน้ำก็จะเป็นโซนนี้นะครับโซนนี้แหละก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับฝั่งเนี่ยดินมันก็จะแข็งแน่จักหน่อยอยู่นะครับเพราะว่าเขาเขาถมใส่ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะครับตอน ตอนเนี่ยเขาถมใส่อีกรอบสองปกปกใส่ข้างในประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็ตอนนี้มันก็กำลังสุดลงนะครับนี่ ฝั่งนี้กำลังสุดเพราะว่าน้ำมันกระแทกฝั่งนี้นะครับน้ำมันกระแทกฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับพอดีฝั่งนี้เขามีหญ้าเขาปลูกหญ้าเนเปียปลูกหญ้าหวานไว้นะครับมันก็พอรับแรงหน่อยๆนึงนะครับมันก็ใครกว่าบ่มีหยังรับอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีหญ้าธรรมชาติเกิดพอได้จับหนาดินมาให้นะครับ ก็ก็บ่ได้ตัดบ่ได้หยังนะครับให้เขาจับหนาดินมาให้นะครับ ก็มาถามเบิ่งนะครับพี่น้องว่าอันนี้เป็นคลื่นแรกนะครับที่เขามาถ่วมนะครับอันนี้เป็นคลื่นแรกที่เขามาถ่วมกะ ลองเบิ่งนะครับว่ามันสิรอดมันสิเป็นจังไดแน่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นหน้าเขานะครับตรงนี้นะครับเป็นหน้าเขาที่เฮาปัว ว่านเขาไว้ตอนนี้กะถ่วมมิดปลายเขาเรียบร้อยนะครับผมมิดปลายเขาเรียบร้อยนะครับระดับน้ำกะน่าจะประมาณเพียงเพียงหน้าเอิกนะครับเพียงเพียง เกือบเพียงข้อแล้วนะครับผมผมรอหกสิบกะทุกปีที่มันเคยถ่วมถ้าระดับนี้กะ เพียงหน้าอกใดนะครับเพียงหน้าอกใดนะครับผม กะถามเบิ่งต่อไปนะครับว่าเขาที่ถ่วมอยู่จักมือนะครับ ก็คือซอยภาวนานะครับพี่น้องว่าอย่าให้ฝนตกมาเพิ่มนะครับแล้วก็ให้ ระดับน้ำลดลงโดยเร็วนะครับระดับน้ำลดลงโดยเร็ว <laughs> กลางดางนะครับผม ช่วงนี้ก็กลางดางเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำหมายเพิ่นว่าเพิ่น กลางดางเพิ่นได้บ่นะครับ เป็นจังไดเนี่ย ได้บ่ครับ ได้บ่ กลางอยู่ไสแน่ไก่ กลางอยู่ไสแน่ครับ
กลาง ผู้กลางกันนะผู้อ่านอยู่ข้าว
อ๋อ ทางนี้บ่ฮู้เพิ่นอะไรมากลางแนวบ่บ่ บ่รู้อยู่นี่พอแล้วกลางไปไสแน่ว่าท่านได้ไปถาม
มันหาห้องหัวผีกลางเนาะอยู่
บ่รู้อยู่นี่แหละแต่เก่าอ่ะ อยู่คู่นี่แหละ
นี่ละแม่นคนละกลางแล้ว
อยู่นี่อยู่คู่นี่แหละแล้วกลางน้ำคู่เสน่ห์แต่เก่าครับ
พูดถึงยุติดาฟ้าเสาไฟฟ้า
อ๋ออันนั้นว่าเป็นของลุงสิงห์บ่ทางนั้น แม่ที่ไปโรงเรียนแล้วสวยแล้วดิ ได้ไปอย่างเนี้ย
ปลาเข็งปลาดุก ปลาเข็งปลาดุกนี่ละ
ปลาเข็งปลาดุก น้ำมาใหม่ก็โอ้สนุกสนานแล้ว ปลากระบืนปลากะกำลังกำลังถือเป็นมือนี่แหละเด้อปลา อ๋อมันขาดหันเนาะ มื้อวานมื้อวานเนี่ยมื้อเช้าผมมาเห็นแต่ไหลเขาจอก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 หล่นมันหล่นซื้อได้ตรงนั้น
วันนี้มันเป็นสูงแล้ว
เป็นโสมันก็เรียบร้อยแล้ว
น้ำมันไหลแบบแห้งเลยเนี่ย
ไหลแห้งแล้ว ทอเด้ทอไหลบ่แห้งเด้
สองทองรู้ไหมบอก
แม่นอยู่นี่สองทอ อยู่พุ่นอีกทอหนึ่ง
นี่นี่อีก
อยู่ทอนี่อีกทอหนึ่งมันก็ไหลแห้งแหละครับฟังพุ่นมันท่านได้มีน้ำมันเลยไหลแห้ง ฟังพุ่นมันท่านได้มีน้ำ
ทางหว่าก็มีสำเร็จบาทเนี่ย
ฮะ
ทางหว่าก็มีได้บาทเนี่ย
มันก็ขังอยู่นี่แล้ว
ทางหว่าก็บ่พอ
แต่ก็มันสิไหลลงพูนมันนี่ก็ตันแล้ว
ตันแล้ว
โอ้ ปุ่นอะเต็มถุงเลย
เอายี่มันได้หลายก็ดีดิวเท่านี้
จัก แล้วกลางไปหมู่บ้านผมให้ไปซื้อดางสันในหมู่บ้านนี่
เอาเพื่อนเราก็มายามตีหนึ่งแล้วจังเขาว่ากันขึ้นนี่เนี่ย
ปาด
มันได้ถึงมันยัง
เว้ยปานารัดดอกแล้วบ่บูเพิ่นเคียงไหนเอ่ยบู
ขึ้นผ้าคนผ้ากันกลางเอาตัวขึ้นนี่
อ๋อเพิ่นเอามือขึ้นนี่
แม่น เฮ้ยนี่คือเขาบอกว่าคุณน้องกลาง ถ้าถูกยากเนี่ย
มันมันแหละมันด่างมันหน่อยก่อนหรือมันจังได
ครับพอเข้าใจแค่ธรรมดาเอา หลายตาเด้มากราบกลาง
ก็บ่ได้
ก็ได้อยู่ว่าหลายแม่
หรือมันบ่ออกบู
มันออกมากก็ไม่ถูกยากของนี่ผมไปเหมือนขึ้นเท่ากับกลางยาก
อ๋อ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเดี๋ยวผมจะข้ามไปเบิ่งแปลงแพงโกลา ฟังทาง หนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็มาเพิ่นจะเข้าไปนี่ล่ะ
ก็ได้ว่ามากันเขาตาหลาย เจ้าหาปีตีไม่พากับว่าไงที่
ปด ปลา
สาม
อ๋อนี่นี่หัวหนึ่ง ตะเกาอยู่นี่หัวหนึ่ง ครับผมกะอันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาให้ให้มาให้เบิ้งแปลงแพงโกลาของเฮานะครับ นี่พี่น้อง น้ำกำลังไหลขามมาจากถนนฝั่งนั้นนะครับพอดีห่วยห่วยฝั่งนั้นมันขาดนะครับมันกะที่เป็นผมถมดินไว้ฝั่งนั้นนะครับมันกะกำลังถ่วมนะครับถ่วมนั่นนะครับแล้วน้ำกำลังไหลมาฝั่งทางตะเวนออกนะครับตะวันออกของถนนนะครับนี่ ตรงนี้เป็นแพงโกลาของเฮานะครับเป็นแปลงแพงโกลาของเฮานะครับกำลังถ่วมให้พี่น้องครับ ขันถ่วมจังซี่นี่ มันน่าจะถ่วมระดับขึ้นมาระดับพี่แหละครับเกือบถนนไม่ไม่ที่ซักไว้ตรงเนี้ยนะครับปกติแล้วถ้าเทียบฝั่งฝั่งถนนฝั่งนั้นนะครับมันน่าจะถ่วมระดับระดับไม้ที่ปักตรงนี้ไว้พอดีนะครับ แล้วมันจะถ่วมอยู่นี่ประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ บ่รู้ว่า เป็นไงแพงโกลาเนาะแพงโกลาของเฮาเนี่ยมันจะรอดบ่รอดนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตเทีนึงนะครับว่าถึกน้ำแกงถ่วมจังซี่นะครับ ถ่วมประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์จังซี่นี่ เขาสิรอดบ่นะครับแพงโกลาตรงนี้อายุนี่ ผมปลูกมาจะสามปีนะครับ จะสามปีเบิ้งว่า จะรอดบ่รอดจังไดนะครับ ก่อนก่อนที่น้ำแกงจะมานะครับ ความยาวของเขาจะอยู่อยู่ประมาณจักเอ่อ บี้ยี่สิบกว่าเส้นขึ้นนะครับ ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเส้นนะครับ ก็คือผมไม่ได้ตัดนะครับ เพราะว่าหูว่าน้ำแกงสีมากก็เลยไม่ได้ตัดเขานะครับ เพราะว่าถ้าตัดแล้วยามันเน่าไปเลยนะครับพี่น้อง ก็เลยปล่อยไว้ให้มันเหลือใบเหลือหยังนะครับ ก็มาถาเบิ้งนี่แหละครับว่า ว่ามันสิรอดบ่รอดครับ ตรงนี้น้ำกำลังไหลเข้านะครับ ไหลลอดทอมานะครับพี่น้อง นี่ครับ มันมีท่อน้ำออกมาตรงนี้นะครับ นี่ มันไหลมาเนี่ยนะครับ วันนี้มันมีหมกป้องออกครับพี่น้องทางนี้ ก็ถาเบิ้งแล้วครับว่ามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิขอตัวสักนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อนนะครับวันนี้พอดีมื้อนี้มาอัปเดตในตอนเช้านะครับ นี่ก็เจ็ดโมงนิดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังไดก็มาเบิ่งอีกเทื่อนึง ถามมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม โอเค เดี๋ยวมื้อนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ